สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงทหารที่ตัดง่ายๆนะครับ ไปตัดเอง
ไปเอง สมัครไปโรงเรียน
กับค่ายก็ได้นะครับ ผมใช้ด้วยฟันรองเบอร์2ครับ ทรงทหารเกณฑ์จะ เน้นใช้ฟันรองเป็นเบอร์2นะครับด้านบน เบอร์2จะตัดง่ายกว่านะครับ กว่าเบอร์3นะครับ ไถเบอร์2ให้เกลี้ยงเลยนะครับ ลองเอาไปฝึกตัดดูนะครับ ทรงนี้ผม พยายามหาเทคนิคดีๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ตัดง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็ตัดกันได้นะครับ แม่บ้านอยากตัดให้กับ พ่อบ้านนะครับ ก็
ให้กันไหม
ตัดกันได้นะครับ เนี่ยไถหมดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะถอดฟันรองออกเป็น เบอร์0นะครับ เบอร์0แล้วโยกฟันลงสุด แล้วก็ตั้ง 90 องศานะครับ ตั้ง 90 องศานะครับ ทรงทหารจะไม่เหมือนทรงนักเรียนนะ จะเป็นแบบ ผมจะทำแบบเหลี่ยมๆนะครับ ทรงทหาร จะเหลี่ยมขึ้น ทรงนักเรียนจะออกมนๆนะครับ ด้านบนนะครับ ผมจะอยากให้มันออกเหลี่ยมๆนะ ทรงทหาร ตั้ง 90 องศาก็ ไถประมาณหางคิ้วนะครับ ฟันล่าง แล้วก็มาไล่เก็บรายละเอียด ลบขอบ ด้วยการสะบัด ตัดง่ายๆครับ ลองไปทำดูนะครับ เทคนิคแบบนี้นะครับ ยากที่จะหาคนมาทำให้ดูนะครับก็ ถ้าใคร คิดว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับช่างใหม่ๆเนี่ย เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ช่างเก่าก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ฟันเปล่าอยู่นะครับ โยกฟันอยู่นะครับ ลบขอบสะบัด เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ ทำเหมือนกันเลยนะครับสองฝั่ง แต่ผมขออนุญาตตั้งกล้องแค่ข้างเดียวนะ เพื่อ เรา ต้องอันนี้ด้วยลูกค้าด้วยนะครับ ให้เกียรติลูกค้าด้วยครับ ต่อมาใช้เป็น เบอร์0การไถด้านล่างนะครับ แล้วมันก็จะเป็นตอนครับ เดี๋ยวผมจะสอนลบ เอ้ย มันเป็นขอบครับ พูดผิด เนี่ย มันจะมีขอบรอยเชื่อมกันนะครับ ที่ผมไถ ง่ายๆเลยนะครับ ทุกวันนี้ทรงทหารก็สามารถกันหน้าผากได้แล้ว กันเลยนะครับ นี่ครับ ทรงทหารมันจะออกเหลี่ยมๆนะครับ มันจะไม่เหมือนทรงนักเรียนนะครับ ด้านหน้าก็จะสั้นนะทรงทหาร จะเหมือน skin fade นะฮะทรงทหารคล้ายๆ แต่ skin fade จะไล่ ไล่ความนวลขึ้นนะ ต่อมาครับนี่ครับลบขอบตรงนี้นะครับเป็นเบอร์0เนี่ยครับเสร็จแล้วครับ โอเคครับนี่ ทำแบบนี้สองฝั่งเลยนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งคอมเมนต์คือ1กำลังใจนะครับสำหรับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
อันนี้ เรียกว่า อันนี้ต้องบอกว่า